จงหาผลบวกผลคูณ Matrix โอเค ผลบวก Matrix ทำไงฮะ Matrix A บวก Matrix B Matrix คือเขียนด้วยตัวแปรตัวใหญ่เนาะ หาผลบวกทำไงฮะ
บวกก็แค่เอาแบบบวกกันหรือว่า ทีละตัว
อย่าตำแหน่งที่ตรงกันเอามาบวกกันถูกปะ A 1 1 A 1 2ใช่ไหม A 2 1 A 2 2บวกกับ B 1 1 B 1 2 B 2 1แล้วก็ B 2 2ถูกไหมครับเราเขียนแถวแล้วก็หลักบางทีเราเรียกว่า ij ใช่ป่ะ ผลบวกก็คือเอาตำแหน่งที่ i อ่ะก็คือ a 1 1บวก b 1 1ใช่ไหม a 1 2บวก b 1 2 a 2 1บวก b 2 1แล้วก็ a 2 2บวก b 2 2แล้วถ้าเกิดว่ามันมีมิติมากกว่านี้ก็บวกไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ ตามแนม โอเคไหม ไม่ยากไม่มีอะไรเลยก็คือบวกตามตำแหน่งให้ตรง ไอ้ที่วุ่นวายคือการคูณครับ การคูณ Matrix ฮะ Matrix A คูณ Matrix B จะคูณได้เมื่อไหร่ครับประเด็นแรกก่อนเงื่อนไขการคูณคูณได้เมื่อไหร่ครับ
แถวก็หลังมาเข้ากัน
ย่อแถวกับหลักแถวตัวไหนหลักตัวไหนครับ A
อ่า
I J
แถว
คูณ
A กับหลัก B ต้องเข้ากัน
ยา ก็คือตัวนี้ J กับ I ของ B เนี่ยต้องเท่ากันใช่ป่ะ เช่น A 2 3คูณกับ B
B ก็ไป3 3โอเค
3 5ได้ไหม ได้พอคูณแล้วจะได้ Matrix ที่มีมิติเท่าไหร่ x เท่าไหร่ดี
คูณกันแล้ว
ได้เท่านี้ครับ เห็นไหม จะได้แถวของตัวแรกแล้วจะได้หลักของตัวหลังมาครับ นะฮะ เนี่ยเวลาคูณก็คือดูตัวกลางที่มันต้องเหมือนกันนะครับพอคูณกันแล้วจะได้มิติใหม่ก็คือ ตัวหน้าของตัวหน้าตัวหลังของตัวหลัง นะ นี่คือการคูณ Matrix เงื่อนไขก่อนนะครับ แล้วพอคูณจริงทำยังไงคูณจริงทำยังไง เช่น a เท่ากับ1 2 3 4อ่ะเป็นมิติ2คูณ2B เท่ากับ ตัวหน้าต้องเป็น2อะนะต้องมี2แถวเช่น5 6 7 8 9 10ไออย่างเงี้ยคูณได้ถูกปะ เพราะไอ้นี่คือ2คูณ2และไอ้นี่คือ2คูณ3เดี๋ยวผลคูณจะได้เป็น2คูณ3แหละอ่ะ อ่ะทำไงต่อ เวลาคูณ
แล้วก็เอาแถวของ A ไปคูณกับหลักของ B ไปเรื่อย
อือฮึ
ก็เป็น1คูณ5 2คูณ6 1คูณ7 2คูณ8
ยา1คูณ5บวกถูกไหมฮะ2คูณ6อันนี้คือ1 1ถูกป่ะ ผลคูณตัวแรก1 1แล้วก็ทำไปเรื่อยๆก็คือ1คูณ7บวก2คูณ8ถูกป่ะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆคือ1คูณ9บวก2คูณ10นี่เราจบละแถวแรกนะครับ ต่อไปเราทำแถว2ก็คือ3คูณ5บวก4คูณ6มองทันใช่ไหม3คูณ7บวก4คูณ8 3คูณ9บวก4คูณ10ถูกไหมฮะเราก็จะได้มิติ2คูณ3พอดี ถูกไหมถูกไหม โอเคไหม ตามนี้ที่เหลือก็คือคิดเลข แล้วก็ออก นะครับ คือเรื่อง Matrix เนี่ยมัน อธิบายมันไม่ค่อยยากหรอกแต่ว่ามันจะยากตอนน้องทำไง เพราะว่าทำเลขมันเยอะใช่ป่ะเลขมันเยอะบางทีเราตาลายถูกป่ะแล้วคุณผิดตัวซึ่งเป็นไปได้เนาะเพราะฉะนั้นพี่แนะนำให้เราอะขีดเส้นสีม่วงเนี่ย แถวที่1คูณหลักที่1แถวที่1คูณหลักที่2แล้วก็ลบไอ้นี่ไป นะฮะ เห็นไหม แถวที่1คูณหลักที่3แล้วก็ลบไอ้ตัวนี้ไป ไอ้หลักที่2เนี่ย นะครับ ค่อยๆไล่ทำไป ถ้าคล่องแล้วก็คือขีดเส้นเดียวแถวคูณหลักแล้วก็เอาตามองแบบเมื่อกี้ที่ทำก็ได้เหมือนกัน เรามาระวัง มันจะผิดเท่านั้นเองนะครับ นี่คือการคูณ Matrix นะบวกเป็นแล้วคูณเป็นแล้ว determinant คืออะไรครับมา det determinant คืออะไรฮะ
ก็ คือ คือคิดไม่ทันแต่ว่าแค่รู้ว่าคือแบบว่ามันทำ
คือสมบัติของ Matrix ชนิดหนึ่งใช่ป่ะ สมบัตินี้เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้หาอะไรครับ
เอ่อ
ถ้า det มัน A หรือ T เนี่ย E ใช่ไหม det เนาะ
น่าจะดี
ถ้า det เป็น0กับ det ไม่เป็น0เรียกว่าอะไรครับ ถ้าได้เป็นศูนย์
เป็นศูนย์
เดตเป็นศูนย์แปลว่าเศษหนึ่งส่วนเดต จะไม่มีถูกป่ะ ถ้าไม่มีคู่เราเรียกสิ่งนี้ว่า คนเดียวเรียกสิ่งนี้ว่า
ตุลา
singular matrix เก่งมาก singular matrix ถ้ามันไม่เป็นศูนย์มันก็คือเป็น non singular matrix เห็นไหม singular matrix แปลว่าไม่มี inverse ส่วน non singular matrix แปลว่ามีอะไร มี inverse ถูกไหมฮะ inverse matrix โอเคไหม โอเคไหม ทีนี้ ทำไมเราต้องหา inverse matrix ครับ ทำไมเราต้องเรียนเรื่อง inverse ครับ ก็คือตัวนี้ คุณไหม A inverse เนี่ยคือ inverse อ่ะตอบได้ยังทำไมเราต้องเรียน inverse matrix ครับ
หาไอ
หา I I แปลว่าอะไรครับ I คืออะไร I คืออะไร
ไอคือ
Matrix อะไร เอกลักษณ์ Matrix เอกลักษณ์เป็นไง
ก็เป็น
ยา1 0 1 0เอาใหม่ไม่ใช่1 0 0 1ใช่ป่ะ หรือถ้ามิติมันมากขึ้นก็ไล่ไปอย่างนี้ใช่ป่ะ ใช่ไหมคือเฉียงเฉียงเนี่ยเป็นเลขหนึ่งทั้งหมด อย่างนี้เรียกว่า I นะครับ หา inverse เพราะว่า Matrix มีการคูณแต่ไม่มีการหาร ถูกไหม Matrix ไม่มีการหาร แล้วหนำซ้ำ Matrix ไม่มีสมบัติการสลับที่การคูณด้วยนะ ก็คือ A คูณ B อาจจะไม่เท่ากับ B คูณ A ครับ เห็นไหมรู้ได้ไง เช่น A เป็นมิติ2คูณ3แล้ว B มีมิติเป็น3คูณ5อย่างนี้คูณได้ จะได้ของใหม่เป็น x ที่มีมิติเป็น2คูณ5แต่ถ้า b มีมิติ3คูณ5แล้ว a มีมิติ2คูณ3อย่างนี้เราจะพบว่าคูณบ่ได้ คูณไม่ได้เพราะว่ามันไม่เท่ากัน ถูกไหม เพราะนั้น Matrix ไม่มีสมบัติการสลับที่การคูณ หรือไม่มีการหาร นั่นเอง ดังนั้นถ้าอยากจะพยายามที่จะทำเรื่องนี้วิธีเดียวเลยคือถ้าจะกำจัด b เนี่ย เช่น a มันคูณ b อยู่ใช่ปะจะกำจัด b ก็ต้องคูณด้วย b inverse ครับโอเคไหมพอคูณด้วย b inverse ก้อนหลังนี้จะกลายเป็น i มันจะกลายเป็น a คูณ i ครับ แล้วก็จะเท่ากับ a จบ นี่คือวิธีเดียว นี่คือเหตุผลที่เราต้องเรียนเรื่อง inverse ครับ และมันก็คือเหตุผลที่เราต้องเรียนเรื่อง det ครับ det เนี่ย det เพราะว่าต้องรู้ det ก่อนถึงจะหา inverse ได้ โอเคยัง แล้วเราเรียน inverse ไปเพื่ออะไร ก็เพื่อพยายามจะคูณ แล้วพยายามจะคูณไปเพื่ออะไร เพื่อจะเอา Matrix ไปทำสิ่งสุดท้ายของบทนี้ก็คือการแก้ระบบสมการ เนี่ยเรื่องของเรื่องมันมีแค่นี้เอง แก้ระบบสมการมี3วิธีจำได้ไหม วิธีที่1คือ
มันมี row operation
อย่า row operation คือวิธีสุดท้าย
แต่ว่าชื่อจำชื่อไม่ได้
วิธีที่1คือใช้ inverse ไง ใช่ไหมวิธีที่2คือ ชื่อคนน่ะ
เอ่อ
กดอะไรทั้งอย่าง
คาร์เมอร์
Cramer ถูกไหม3วิธีนี้น้องต้องไปทวนมานะครับ ไปทวนมานะ inverse ก็คือทำแบบเมื่อกี้นะฮะกฎ Cramer มีวิธีของเขาเฉพาะใช่เปล่า row operation คือสิ่งที่เราทำไปในครั้งสุดท้ายที่เราเรียนครั้งที่แล้วจำได้ไหมนะฮะซึ่งเราจะพบว่าทั้ง3วิธีนี้ยากหมดเลยสำหรับมนุษย์ ถูกไหมจำได้ไหมที่พี่บอกว่าทำไมเราต้องเรียนเนี่ยมันยากเราใช้การแก้ระบบสมการก็ได้ เพราะว่า
แต่ว่าคือสามทีนี้มันเลือกใช้ได้ใช่ไหม
เลือกได้ เลือกได้พี่เดาว่าคุณครูเขาคงไม่จำกัดเขาคงแบบว่าอ้าวจงแก้ระบบสมการด้วย Matrix น้องก็เลือกเอามาวิธีหนึ่ง ถ้าเป็นพี่พี่อยากเลือกกฎคราเมอร์
ครับมาดูนะ
มัน ใช่ไหม ถึงแม้ว่ามันดูไม่ make sense นะแต่ว่ามันทำแล้วมันง่าย <laughs> มันง่ายที่สุดแต่น้องควรต้องรู้ทั้ง3วิธีเผื่อเขาถามนะหรือว่าเขาบอกว่าจงแสดงทั้ง3วิธีอย่างเงี้ยโอ้เสร็จเลยถ้าเราจำมาวิธีเดียว นะครับ โอเคไหม ทีนี้ เอาแหละพี่ขอย้อนกลับไปคุยเรื่อง determinant ต่อ determinant เอาภาษาไทยมั่ง minant เขียนยังไงนะ หายังไงครับ
ก็ ก็ คูณแบบว่า เรียงล่างไปบวก
อย่าคุณลงเป็นบวกคุณขึ้นเป็นลบถูกไหม สมมุติเป็นอย่างนี้ เราก็คูณลง1คูณ1เป็น1 2คูณ2เป็นลบ4ถูกไหมคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบ แล้วถ้ามันเป็น3มิติทำไงฮะ
ก็ ต่อไปลง
อย่า
ก็ต่อ1 1 4 7 2 5 8ต่อไปแล้วก็เหมือนเดิม
คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ
ก็คือ มีคำถาม มีแบบก็คือแบบว่าถ้าเกิดแบบว่าตอนที่เติม ตอนที่คูณขึ้นมันเป็นลบอยู่แล้ว
ลบเจอลบเป็นบวก
เราก็บอกว่า ก็คือลบลบเป็นบวก
อย่าใช่ลบเจอลบเป็นบวกถูกต้อง ทีนี้แล้วถ้ามัน4มิติทำไงฮะ
ก็ต่อไปสามตัว
เหรอ จริงเหรอ ใครสอน
ไม่รู้นะ อันนี้ไม่เคยฟัง
4มิติทำไม่ได้ครับ นะ4มิติคิดเด็ดไม่ได้นะครับ ถ้าจะคิดเด็ดของ4มิติต้องใช้ วิธีอื่นมาช่วยครับ ซึ่งวิธีอื่นมาช่วยเนี่ย มันจะต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละ จะต้องใช้minor แล้วก็ cofactor เข้ามาช่วยครับ มันคือวิธีเดียวกันกับการที่เราไปทำ inverse นั่นแหละครับ โอเคไหม เพราะนั้นใน ที่ส่งมามี determinant 2 ข้อพี่เดาว่าข้อหนึ่งเป็น determinant ของ2มิติ อีกข้อหนึ่งคือ determinant ของ3มิติครับ Singular non singular คุยแล้วอ่ะ
มันจะยากตรงที่มันมีเวลาทำแค่ชั่วโมงเดียว
ต้องรีบทำ นะinverse ต้องพูดอีกครับ inverse ต้องพูดอีก ตกลงแล้ว inverse คืออะไรครับ A inverse คือ เศษ1ส่วน det A คูณด้วยอะไรฮะ adjoint A ถูกไหม คุ้นไหม ไอเศษ1ส่วน det A คือตัวเลข adjoint A เป็น Matrix แล้ว adjoint A คืออะไรครับ
Adjoint A อ่า
ถูกไหม cofactor คูณ minor ทีนี้ cofactor คืออะไรครับ
Cofactor มันคือการ
โอ้ transpose ด้วยลืม transpose ใช่ป่ะ Cofactor คืออะไรฮะ
มันคือการแบบว่า ตัดแถวแล้วก็หาแค่แบบว่าเป็นแบบแถวตรง
ย่อ บวกลบบวก บวกลบบวกใช่ไหมตำแหน่งนี้เป็นบวกตำแหน่งนี้เป็นลบตำแหน่งนี้เป็นบวก ตำแหน่งนี้เป็นลบตำแหน่งนี้เป็นบวกเป็นลบเป็นบวกเป็นลบเป็นบวกอย่างนี้ป่ะ ส่วนไอ้การตัดแถวของน้องอ่ะคือ minor ฮะ การตัดแถวของน้องคือ minor ครับ หรือพี่พูดสลับวะ <laughs> minor จะมี minor มี minor ij ใช่ไหม minor ij เดี๋ยวขอเขียนให้สวยๆก่อน minor ij เพราะนั้นถ้าเกิดว่า minor 1 1ตำแหน่งแรกเนี่ยที่มันเป็นบวกตรงนี้ตำแหน่งเนี้ย มันก็คือการไปตัดแถวที่1หลักที่1ออกแล้วก็เอาตัวที่เหลือเนี้ย มาเขียนใช่ป่ะ เอาที่เหลือเนี้ยมาเขียนแล้วหาค่าเดตของมัน ถูกไหมครับ
ก็คือตรง cofactor เราต้องเลือกยังไง ว่า เติมเท่าไหร่เท่าไหร่
ก็คือ-1ยกกำลัง i บวก j -1ยกกำลัง i บวก j นะ แล้วก็ transpose ถูกปะ จะเป็น adjoint อันนี้เพื่อความชัวร์ขอเปิดชีตหน่อยพี่กลัวพี่พูดผิด <laughs> เอาชีตมาเปิดหน่อย ชีตมีไหมเนี่ยชีตเรื่องนี้
อ่า อืม
ชีตเรื่องนี้เลยเรื่อง inverse เนี่ยเรื่อง cofactor minor นะฮะ เอาชีตมาเช็คหน่อย คือวิธีทำมันไม่ยากนะเพียงแต่ว่ามันเยอะเรื่องนี้แล้วก็มันมีโอกาสผิดเห็นละ นะขอเปิดชีตหน่อย ย่านี่ไง นะ ย่าในกรณีที่เป็น2มิติไม่ยากคือใช้สูตรนี้ไปเลยนะครับ1ส่วน det a แล้วก็ b d dog ลบ b ลบ c แล้วก็ a แต่ถ้าเกิดว่าเป็น3มิติขึ้นไปต้องใช้ cofactor minor ช่วย นี่เจอแล้ว adjoint adjoint คือ co cij a transpose โอเค แปลว่าพี่สลับวิธีคิดหน่อยหนึ่งใช่ป่ะพี่เขียนผิดไปหน่อยค่อยๆดูนะฮะ inverse การคูณของ n คูณ n matrix เมื่อn มากกว่า2ขึ้นไป ก็ส่วนใหญ่เราจะทำที่3มิติ เต็มที่เราก็ทำ4มิติ แต่สมัยพี่เรียนอ่ะครูโหดมากเลยให้ทำ5มิติแล้วก็เขียนมา3แผ่น <laughs> เขียนอยู่ครึ่งชั่วโมงข้อนั้นอ่ะเพราะนั้นน้องสอบชั่วโมงเดียวไม่ออกหรอก5มิติ บทนิยาม ให้ a เท่ากับ aij n คูณ n เมื่อ aij และ n เนี่ยเป็นจำนวนเต็มที่มากกว่า1นะฮะ Matrix ผูกพันหรือว่า adjoint matrix เนี่ยของ A เขียนแทนด้วย adja คือ transpose ของ cij n คูณ n transpose ของ cofactor A นะครับ ทีนี้ต้องถามว่าแล้ว cofactor A คืออะไร <laughs> ถูกไหม อันนี้มันบอกแค่นี้ใช่ป่ะ เราก็ไปดูต่อไปว่า cofactor A คืออะไรอยู่ไหนวะ ใช่แล้ว cofactor ก็คือ minor เดี๋ยวนะ ทำไมเขียนอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ จุดจุดจุด cofactor A transpose นะฮะ cofactor A transpose หา det ก่อนได้เท่านี้ไม่เท่ากับ0ก็เป็น non singular ก็จะมี inverse ทีนี้ให้หา cofactor ทีละตัวคือ c11 ใช่ไหม ก็เท่ากับ minor 1 1 cofactor คือ minor cofactor ij เท่ากับลบ1ยกกำลัง i บวก j คูณ minor ij ครับผม พี่เขียนสลับไปนิดนึงนะฮะ เห็นไหม เพราะนั้น cofactor 1 1เนี่ยลบ1ยกกำลัง1บวก1เป็น2มันก็เลยเป็นเลขเดิมนี่ไงก็เป็น m11 แล้ววิธีหา minor ก็คือขีดแถว1กับหลัก1ทิ้งมันจะเหลือ0 3กับ1ลบ1ให้หา det ของมันก็คือลบ3เพราะนั้นตอบได้เลยว่าตำแหน่งแรก c11 คือลบ3ทีนี้ cofactor 13 ครับ
ตรง ไอ้ตรง1 1 1 1 3 2 1 2 2 3 3นี่คือแบบว่าเราจะเลือกตรงนั้นเป็น
เราต้องคิดทุกอันเราไม่เลือกเราคิดหมดเลย โอ้โหเดี๋ยวนะมันทำอะไรวะเนี่ย1 3นี่เขียนผิดนะเธอ <laughs> เธอเขียนผิดใช่ไหม2 2 2 3น้องลอกมาผิดอ่ะ เห็นป่ะ มันไม่ consistency อ่ะน้อง1 3มาคู่กับ1 2นี่น่าจะเป็น2มั้งใช่ป่ะ หรือ3ไม่รู้3เว้ย น้องเขียนไม่ครบด้วยอ่ะ1 1 1 3 1 2แล้ว1 3หายไปไหน ใช่ไหมลอกมาไม่ครบอ่ะCofactor ตรงนี้เข้ากับไอ้นี่พอเป็น adjoint คือ cofactor transpose โอเค inverse เป็นไอ้นี่โอเค ทีนี้ cofactor 1 1อ่ะมันคือลบ3อันนี้ถูก อันนี้แปลว่าเป็น cofactor 1 2
หน้า หน้า
ใช่เขียนตกเนี้ยเป็น1 2ไม่ใช่1 3นะตัวเนี้ย มันคือลบ10ตรงนี้ก็เขียนผิดเนี่ยตรงนี้10ตรงนี้ลบ10เว้ยตรงนี้10เฉยเลยตกลงไม่รู้ว่าเอา10หรือเอาลบ10 <laughs> นะอันนี้ cofactor 1 3ใช่ไหม เป็นลบ 2
แต่ว่า อ่า อ่า I คือหลักหรือว่าแถว
ตัวแรกคือแถวตัวที่2คือหลัก ย่าตัวแรกคือแถวตัวที่2คือหลักนะครับ เห็นไหมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องต้องไปทวนพี่ดูแล้วน้องมีความสับสนช่วยไปเปิดชีต วิดีโอของคุณครูเนาะแล้วดูว่าเขาทำยังไงแล้วเราทำตามเนาะเรื่องนี้ออกแน่ๆนะครับ1ข้อ คือโจทย์มาอย่างนี้เลยแหละ3มิติพี่เก่งเลยออกมาอย่างเงี้ย3มิติ นะครับ แล้วก็ให้เราทำแบบแสดงวิธีทำชัวร์ เอาล่ะมีอะไรอีก หมดแล้ว หมดแล้ว
คือ งงว่าไอ้ตรง singular non singular เขาจะออกแบบมาว่ามาเป็นไง
ใช่เขาจะให้ Matrix มาแล้วถามว่าอันนี้เป็น singular หรือ non singular สิ่งที่เราต้องทำคือเราเช็คว่า det เป็น0หรือเปล่า
ถ้าเกิดแบบว่าเป็นศูนย์คือใช่
ถ้า det เป็น0ก็คือเศษ1ส่วน0ซึ่งไม่มีถูกป่ะ ถ้าไม่มีก็แปลว่าไม่มี inverse
Singular
ไม่มีคู่ก็คือ singular จบไหม เท่านั้น single แปลว่าเดี่ยวโดดเดี่ยวไม่มีคู่ นะครับ ถามอีกอ่ะมีคำถามอีกถามมา
อืม
อีกไหม
ไอ้ที่เขาเขียนว่าคือสมการเดสนี่คือ
สมการเดต อะไรคือสมการเดต
มันเขียนอยู่ เมื่อกี้ก็เลยก็
เนี่ยเหรอ
ใช่ ไอ้ที่ผมว่าเขาบอก
เดี๋ยวนะพูดช้าๆฟังไม่ทันพอดีหูอื้อ
มันอยู่ในที่ผมส่งให้ดูเมื่อกี้ว่าคือแบบว่าเขาออกสอบอะไรบ้าง
อ๋อ นี่ใช่ไหม
เอาไว้สมบัติเด็ด
เอออ๋อ
เมื่อกี้สมบัติเด็ดมันจะออกมาเป็นแบบประมาณไหน
อ่ะยังไม่ได้คุย det มันมีสมบัติถูกป่ะ ที่อะไรอ่ะ det เอาตัวเลขไปคูณ det มันดึงค่า k ออกมาได้ แล้วก็ k ยกกำลังมิติอะไรอย่างเงี้ยมันมีสมบัติประมาณ 5-6 ข้อจำได้ไหม มีอยู่ชีตหนึ่งที่คุยเรื่องสมบัติ det นะครับ
สมบัติเด็ดโอเค
นั่นแหละชีตนั่นแหละแล้วเวลาที่มันออกอ่ะมันอาจจะออกอันเนี้ยล่ะอันนี้ป่ะไม่ใช่นี่สมบัติ inverse มันจะมีชีตก่อนหน้าเนี่ยครับมีชีตหนึ่งเป็นสมบัติ det นะ เวลาที่มันออกเนี่ย มันจะออกมาประมาณว่า ให้ค่า Matrix มาตัวหนึ่ง นะครับ Matrix มาตัวหนึ่ง อาจจะ3มิตินะ แล้วก็หา det ได้ หา det ได้แล้วมันถามว่าถ้าเกิดว่ามี k มาคูณ Matrix เนี้ย det ใหม่จะเป็นเท่าไหร่ นึกออกไหม นี่คือวิธีออกวิธีที่1วิธีที่2คืออาจจะให้ Matrix มาตัวหนึ่งแล้วทิ้งตัวนี้กลายเป็นตัว x ไว้ กลายเป็นตัว x ไว้ ให้ค่า k มา แล้วบอกว่าค่า det อ่ะเป็นตัวเลขมาเลข5อะไรเงี้ยแล้วย้อนถามว่า x ตัวนี้น่าจะเป็นเลขอะไร นี่คือวิธีที่2นึกออกไหม ประมาณนี้ฮะ ใช้สมบัติ det เข้ามาช่วยเท่านั้นเองเพราะนั้นเรากลับไปย้อนดูเนาะว่าสมบัติ det คืออะไร โอเคไหม อ่ะมีคำถามอีกไหมฮะถามอีก
น่าจะหมดแล้ว
ก็ประมาณนี้เนาะอย่าลืมไปทบทวนนะประเด็นที่1ที่ต้องทบทวนแน่ๆแล้วออกแน่ๆนะครับคือ inverse ของ matrix นะ เนี้ยออกแน่ๆแล้วก็เป็นเรื่องยาวพอสมควรเนาะวิธีทำคือ เขียน นะครับดูวิดีโอแล้วเขียนตามดูวิดีโอแล้วเขียนตามทำสัก 2-3 รอบนะครับโอเคไหม จบ ครับ